สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านกับผม PN. S จะพาท่านผู้ชมมาพบกับเรื่องราวตำนานกองหลังตัวกลางที่ดีที่สุดคนหนึ่งในช่วงยุคของเขาและเป็นนักเตะ One Man Club ที่ดีที่สุดคนหนึ่งของสโมสรอาร์เซนอลซึ่งตำนานกองหลังตัวกลางคนนั้นคือโทนี่ อาดัม โทนี่ อาดัมมีชื่อเต็มของเขาคือโทนี่ อเล็กซานเดอร์ อาดัม โดยโทนี่ อาดัมเกิดเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ซึ่งอายุณปัจจุบันของเขาคือ ห้าสิบแปด ปี ซึ่งข้อมูลนี้นับอ้างอิงณปัจจุบันในตอนที่ออกคลิปไปนะครับผมจากนั้นนะครับ โทนี่ อดัม มีสัดส่วนส่วนสูงของร่างกายอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เซนติเมตร ซึ่งเขาเกิดที่ประเทศอังกฤษ จากนั้นนะครับ เรามาพูดถึงสไตล์การเล่นของโทนี่ อดัม กันดีกว่านะครับ โทนี่ อดัม เขาจะเล่นในตำแหน่งกองหลังตัวกลางเป็นหลัก โดยเขาเป็นนักเตะที่มีความสามารถในด้านการประกบตัวแบบหนึ่งต่อหนึ่งและมีความสามารถในการเล่นบอลและมีความแข็งแกร่งทางร่างกาย ซึ่งเขายังเป็นนักเตะที่มีความสามารถในการอ่านเกม คาดการเกมรุกของคู่แข่งฝ่ายตรงข้าม และสกัดบอลจากคู่แข่งฝ่ายตรงข้ามได้ดี รวมถึงการเล่นบอลลูกกลางอากาศที่ยอดเยี่ยม และเขายังเป็นนักเตะที่มีการเข้าปะทะที่แม่นยำสูง และยังเป็นนักเตะที่มีความฉลาดทางเทคนิคในแผนการเล่นของผู้จัดการทีม ซึ่งนอกจากนี้ โทนี่ อดัม ยังเป็นนักเตะที่มีการส่งบอลและออกบอลได้ดีในระดับหนึ่ง และเขายังเป็นนักเตะที่มีการยืนตำแหน่งในพื้นที่เกมรับได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นกัน โดยโทนี่ อดัม ยังเป็นนักเตะที่มีความเป็นผู้นำสูง ซึ่งด้วยความสามารถที่ว่ามานี้ทั้งหมดนะครับ ในช่วงยุคของเขา โทนี่ อดัม มักจะเป็นกองหลังตัวกลางอันดับต้นๆ คนหนึ่งที่มีการประกบตัวคู่แข่งฝ่ายตรงข้ามที่ดีที่สุดในช่วงยุคนั้นเลย ต่อมาเรามาพูดถึงการค้าแข้งระดับสโมสรของโทนี่ อดัม ต่อนะครับ โทนี่ อดัม เริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ในช่วงอายุวัย สิบเจ็ด ปี โดยโทนี่ อดัม เริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพกับสโมสรอาร์เซนอล สโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศอังกฤษ ซึ่งเขาได้เริ่มต้นเป็นผู้เล่นในชุดเยาวชนที่ได้ขึ้นสู่สโมสรชุดใหญ่ในช่วงนั้น โดยโทนี่ อดัม นะครับ เขาได้ก้าวเข้ามาอยู่ร่วมในผู้เล่นชุดใหญ่ชุดแรกในฐานะผู้เล่นดาวรุ่งตัวสำรองของฤดูกาลนั้น โดยเขาได้ลงเล่นกับสโมสรชุดใหญ่ไปใน สาม ฤดูกาลแรก และหลังจากนั้นในช่วงเริ่มต้นฤดูกาลที่ สี่ ของเขาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก จอร์จ เกรแฮม ผู้จัดการทีมชาวสกอตแลนด์ของสโมสรอาร์เซนอลในช่วงนั้นก็ได้ผลักดันโทนี่ อดัม ให้เริ่มมีบทบาทเด่นในฐานะผู้เล่นตัวหลักชุดใหญ่ของสโมสรในเวลาต่อมา โดยในช่วงแรกของโทนี่อดัมในฐานะผู้เล่นชุดแรกชุดหลักของอาร์เซนอลชุดใหญ่นะครับ เขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นจนสามารถยึดพื้นที่ผู้เล่นตัวจริงชุดหลักของสโมสรได้ในช่วงนั้น ซึ่งเขายังมีส่วนสำคัญในการพาสโมสรอาร์เซนอลคว้าแชมป์ อี เอฟ แอล ครับ แชมป์ที่ร่วมรายการในประเทศอังกฤษมาครอบครองได้ตั้งแต่ในฤดูกาลแรกของเขาทันที ไม่หนำซ้ำ เขายังได้รับการแต่งตั้งให้เป็นรองกัปตันทีมของสโมสรในช่วงนั้น และหลังจากนั้น โทนี่อดัมก็ได้ลงรับใช้สโมสรได้อย่างยาวนาน และพาสโมสรครอบครองแชมป์ได้หลากหลายรายการในเวลาต่อมา โดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่โทนี่อดัมลงรับใช้อาร์เซนอลนะครับ เขาพาสโมสรอาร์เซนอลคว้าแชมป์อดีตฟุตบอลลีกดิวิชั่นหนึ่งหรือพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เป็นแชมป์ลีกสูงสุดในประเทศอังกฤษได้สี่ฤดูกาล โดยแบ่งเป็นฟุตบอลลีกดิวิชั่นหนึ่งและพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างละสองรายการนะครับ และเขายังพาสโมสรคว้า เอฟ เอ คัพได้สามรายการ และ เอฟ เอ Community Shield ได้อีกสองรายการ และนอกจากนี้เขายังพาสโมสรคว้า ยูฟ่าคัพวินเนอร์คัพแชมป์ที่ร่วมรายการในทวีปยุโรป และถ้วยรางวัลครบรอบ หนึ่งร้อย ปี ฟุตบอลลีกอังกฤษ ซึ่งเป็นการแข่งขันฟุตบอลอังกฤษที่จัดขึ้นในระหว่างฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า เพื่อเฉลิมฉลองวันเกิดครบรอบ หนึ่งร้อย ปีของฟุตบอลลีกอีกหนึ่งรายการ โดยเขาได้พาสโมสรคว้าแชมป์ในระดับสโมสรได้ทั้งหมดถึง สิบเอ็ด รายการ ซึ่งดูเหมือนโทนี่อดัมจะเป็นนักเตะที่ประสบความสำเร็จกับสโมสรอาร์เซนอลเพียงใดนะครับ แต่เขานั้นได้มีเหตุการณ์ที่ไม่น่าจดจำระหว่างเขาและสโมสรอยู่ นั่นคือในช่วงที่โทนี่อดัมลงรับใช้อาร์เซนอลนะครับ แม้เขาจะเป็นนักฟุตบอลหรือกัปตันทีมในสนามที่ดีเพียงใดนะครับ แต่นอกสนามนั้นเขาได้มีข่าวเสียหายด้านลบเป็นอย่างมากในช่วงที่ลงรับใช้สโมสร ไม่ว่าจะเป็นข่าวแอลกอฮอล์มึนเมา และการท่องเที่ยวตอนกลางคืน รวมถึงการเกิดอุบัติเหตุจนต้องถูกตัดสินให้จำคุกเป็นเวลา สี่ เดือนในช่วงกลางเดือนธันวา ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ซึ่งเขาได้ลดโทษครึ่งหนึ่งเป็นเวลาสองเดือน ซึ่งถึงแม้เขาจะมีข่าวเสียหาย และเหมือนอนาคตกับสโมสรอาร์เซนอลจะดูเหมือนมืดมนนะครับ แต่โทนี่อดัมเขาได้ยุติและตัดขาดของมึนเมาจนในท้ายที่สุด เขาก็ได้กลับเข้าสู่เส้นทางของฟุตบอล และหลังจากนั้นเขาก็ได้ลงรับใช้สโมสรอาร์เซนอลได้อย่างยาวนาน ซึ่งเขาได้ลงรับใช้สโมสรอาร์เซนอลชุดใหญ่ได้ถึง สิบเก้า ฤดูกาล และลงรับใช้สโมสรชุดใหญ่ได้ถึง หกร้อยเจ็ดสิบสอง นัดรวมทุกรายการ และเขาก็ได้ประกาศยุติบทบาทการเป็นอาชีพนักฟุตบอลลงในช่วงปีคริสตศักราช สองพันสอง ต่อมาเรามาพูดถึงในนามทีมชาติของโทนี่อดัมต่อนะครับ โทนี่อดัมในนามทีมชาติ เขาลงรับใช้ทีมชาติอังกฤษ โดยโทนี่อดัมเขาเปิดตัวในทีมชาติอังกฤษในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ในช่วงอายุวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ซึ่งโทนี่อดัมในนามทีมชาตินะครับ โทนี่อดัมเป็นเหมือนผู้นำแดนรับของทีมชาติอังกฤษในช่วงยุคนั้น ซึ่งเขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมกับทีมชาติ และสร้างผลงานส่วนตัวกับทีมชาติได้อย่างมากมาย แต่เขาไม่สามารถพาทีมชาติเข้ารอบลึกๆ และคว้าแชมป์ในรายการระดับทีมชาติได้ โดยเขาได้ลงเล่นถึง หกสิบหก นัดรวมทุกรายการของทีมชาติ และได้ลงรับใช้ในนามทีมชาติอังกฤษได้ถึง สิบสี่ ฤดูกาล โดยเจ้าตัวได้ยุติบทบาทในนามทีมชาติในปีคริสตศักราช สองพัน และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของโทนี่อดัม ตำนานกองหลังตัวกลางที่ดีที่สุดคนหนึ่งในช่วงยุคของเขา และเป็นนักเตะ One Man Club ที่ดีที่สุดคนหนึ่งของสโมสรอาร์เซนอล ซึ่งสำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดข้อมูลใดและประการใด ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าท่านชอบก็อย่าลืมกดถูกใจกด ซับสไครบ์ และแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ส่วนตัวผมก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ